เพิ่งจะเห็นเพื่อนๆดู ดอกทิวลิป ได้มาสองอัน นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง แปลกมากเลย <laughs> แต่สีอันนี้มืดไปหน่อยเนาะ นี่อากาศดีแต่ต้องซักผ้าเพื่อนๆเอ้ย พี่เมินไปธุระ เพิ่งกลับมานะ ยาย ตอนเช้าไม่ได้เข้าสวนหรอก ซักผ้าสี่เครื่อง เอามาตากแล้วสอง เหลืออีกสอง ซักเครื่องหนึ่งก็เป็นชั่วโมงเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเข้าสวนไปเก็บไข่ ตัดหน่อไม้ฝรั่ง พี่เมินเขาจะกินซุปหน่อไม้ฝรั่งวันนี้ เดี๋ยวต้องได้อะไรมาด้วยอีกแหละพี่เมินไป <laughs> เดี๋ยวมารอดูกัน เดี๋ยวยายไปตัดหน่อไม้ฝรั่งกับเก็บไข่ก่อน อากาศหนาว <laughs> ออกไม่เยอะเลย เห็นไหม ถ้าอากาศร้อนพรวดพราดพรึบ หน่อจะเขียว อันนี้หน่อจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ แต่เป็นหน่อไม้ฝรั่งเขียวนะคะ ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ นี่ดู มีคนสั่งแล้วนี่ ถามว่าเอาเมื่อไหร่ เขาบอกเอาตอนไหนก็ได้ ไอเราไม่มีหน่อไม้ฝรั่งให้เขา เดี๋ยวค่อยเอาไปให้พรุ่งนี้ มีอยู่แต่ว่าเก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้จะไปข้างนอกแล้วค่อยเอาไปให้เขา นี่ดู ถ้าเป็นร้อนๆนะ โอ้ย เอาไปทำซุปให้พี่หมื่น เลือกเอาอันเล็กๆทำซุป เพราะว่าเราขายให้เขา เราเลือกแต่อันใหญ่ๆให้เขา ขายถูกแต่เลือกแต่สวยๆให้เขา ไม่เป็นไรหรอก น้อยๆเล็กๆก็กินได้ อันนี้ไม่ตัดหรอกนี่ เอาไว้งี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาตัด โอ้ แต่พอมันดูสิมันต่างกันเพื่อนๆ พอแดดไม่ออก ต้นมันจะใหญ่ มันจะอวบๆ แต่ถ้าแดดออกนะเพื่อนๆ มันขึ้นอ่ะเพื่อนๆ เข้าใจไหม มันยาว แล้วมันก็จะไม่ค่อยอวบเนาะ แต่มันก็ใหญ่อยู่บางต้นนะ เหมือนอย่างนั้นนะ ยังไงมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเนาะ แต่อันนี้มันตันๆ อวบๆ แต่รสชาติก็เหมือนเดิม ไปเก็บไข่ ไข่มีอยู่แล้วแหละในตู้ แต่ว่าตำซุปอันนี้มันต้องใส่ไข่แล้วก็ <laughs> ข้างบ้าน เขาจะมาเอา ก็เลยต้องไปเก็บ เมื่อวานเพิ่งเก็บไปเอง อยู่ตัวหนึ่งไม่ไข่ จะทำยังไงเนาะ นี่ถ้าไม่ไข่ตลอดไปเนี่ย คือไม่เลี้ยงนะ เพราะว่าเขากินอาหารฟรีอะ มันไม่ใช่ไข่ มันไม่ใช่ไก่ที่ว่ากินเนื้อเลี้ยงให้มันโต อันนี้มันหมดโตแล้ว มันกินไข่ฟรีๆ เอ้ย กินอาหารฟรี แพงด้วยนะ ตัวหนึ่งประมาณ 500 กว่าบาทเนาะ มาถึงเห็นเขากำลังเอาน้ำลงไปข้างล่างพอดี พี่เหมือนซื้ออะไรมามั่ง กล้วย ยายบอกว่าเห็นกล้วยงอมๆ อย่างนี้ซื้อมาหน่อยนะ ยายบอก ยายจะทำขนมเค้ก แต่ว่าทำไมซื้อมาเยอะเกิน ใช้แค่สามสี่ลูกเอง อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม นม แม็กกี้ <laughs> เขาถาม เขาจะบอกยายว่าเอาอะไรไหม ให้จด แฟนยายจะไปเอายาที่ อ๋อ ใบส่งตัวไปโรงพยาบาลที่จะไปผ่าเนาะ ยายก็เลยบอกถ้าเห็นกล้วยงอมๆ ซื้อกล้วยมาด้วย แล้วก็ซื้อตัวเนี้ย เดี๋ยวแฟนยายจะไปเข้าไปในเมือง จังหวัดค่ะ เดี๋ยวยายจะต้มซุปให้พี่เมิน ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่รีบกิน เหลืออีกถุงหนึ่งของใหม่จะมาแล้ว ส่วนอันนี้ไข่ เดี๋ยวเขามาเอานะคะ 10 ฟอง 10 ฟองประมาณ 100 บาท นิดๆ หมดเวลาไปแล้วครึ่งวัน รอผ้าอีกสองเครื่อง ก็ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ทำซุปหน่อไม้ฝรั่งให้พี่เมิน ยายยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร เนาะ ยายก็ทำมั่วๆได้เนี่ย ยายอยากให้มันหอมๆ หมูรมควันมันของพี่เมินเนี่ย เมื่อกี้ว่าจะใส่ต้มไปในนี้ด้วยให้มันเปื่อย ไม่ได้ใส่ก็เลยเอามาใส่กระทะให้มันหอมๆ เจียวอะนะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นรวมกัน วันนี้ยายจะทำแบบเป็นบดนะ ยายจะเอาไปบดให้มันเหมือนซุปฟักทองนะ บางทียายก็ทำอย่างนี้เลย ไม่ต้องบดนะ แล้วแต่ โอ้ แค่ชิมก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงอะไรก็อร่อยแล้ว เออเนาะ จะใส่เนยไปนิดนึง เพราะว่าเราใส่ไอ้นั่นไปแล้ว ไอ้มันไปแล้ว จะได้ใส่น้ำไป ใส่น้ำเยอะไป ใส่รากผักชีไปด้วย อ๋อ ไปเปิดไฟ เดี๋ยวจะใส่ไข่ทีเนี้ย มั่วได้นี่ มั่วได้ <laughs> ยายเคยทำแต่เป็นชิ้น แต่ยายใส่ไข่ อันนี้ว่า ไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่า ใส่ไปฟองหนึ่ง ใส่เกลือพริกไทยแค่นั้นแหละ เพราะว่ายายใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งละ อร่อยแล้วแหละ ฝรั่งทำก็ใส่แต่เกลือพริกไทย มันจะอร่อยได้ไง ของเราคนอร์เนาะ ใส่ไข่จ้า So far Wasser ein bisschen zu viel. เสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะกินกับไอ้นั่นนะคะ ขนมปัง มันก็เหมือนต้มจืดบ้านเราแหละแต่เขาทำให้มัน อย่างนี้มันกินง่ายเนาะ ซดเอา ซดเอา ถ้าทำเป็น บางทียายทำเป็นชิ้น ก็แบบนี้แหละ นี่ได้แล้ว เสร็จ ซุปหน่อไม้ฝรั่งร้อนๆ อากาศหนาวๆ จ้า เที่ยงแล้วเพื่อนๆ ไป เราไปตากผ้าอีกสองเครื่อง เสร็จแล้วเดี๋ยวก็หาอะไรกิน ยายสงสัยได้ทอดไส้กรอกกินแหละ ตอนเย็นค่อยต้มขาหมู ไป ตากผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวยายเลยไปหาผักหน่อยนึง ทอดไส้กรอกแหละวันนี้ จะได้เสร็จ ยายจะมาปลูกกระเทียม ปลูกหอม แล้วก็ปลูกผักสลัด เมื่อวานขุดดินไว้ยังไม่ได้ปลูกเนาะ เห็นแต่แบบนี้ไม่ใช่ว่าร้อนเด้อ <laughs> ดูดิ ใส่เสื้อสองตัวนะเนี่ย